สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ แล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็คือปืน Burn Engine นะครับ เป็นปืน Assault Rifle ที่เป้านิ่งที่สุดนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะนิ่งที่สุดแล้วนะครับ คือแบบนิ่งคือนิ่งไปเลยนะครับผม แล้วปืนเนี่ยคือยิงทะลุกำแพงนะครับ แล้วก็ยิงทะลุมัมมี่ด้วยนะครับ ยิงเร็วกระสุนให้มาเยอะแล้วก็ไอ้เหี้ยแรงด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงได้นะครับ ปืนนี้ไว้ใจได้นะครับ ยิงไปเลยครับผม ยิงให้ตายห่าไปเลย เมื่อกี้ยิงดันเพื่อนนะครับ แม่ง เพื่อนคงบ่นในใจว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะยิงทำไมวะดันมาหากูทำเพื่อ แล้วปืนเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเล่นด่านโกดังอาวุธอะไอ้เหี้ยบอกเลยมันจัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมตก งั้นผมไปก่อน อยู่นานไม่ดีเดี๋ยวตาย มัมมี่ไม่มีตามมาข้างบนไม่มีโอเคเคลียร์นะ ผมขึ้นไปข้างบนก่อนครับ โอเคกล่องกระสุนนี้กูขอแล้วกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีมัมมี่หรือเปล่า อยู่ด้วยอยู่ด้วย เฮ้ยข้างหลังมัมมี่มา จริงครับติดกำแพงติดกำแพงโอ้ไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริงว่ะครับวัยรุ่น ตอนนี้เพื่อนกำลังหวดกับมัมมี่นะครับโดยใช้มัดชาร์จนะครับ มาเลยดี โอ้ไม่มาเลย ยิงสุ่มทะลุกำแพงเลยไม่เจอ เฮ้ยมีมีมีกระโดดผ่านไปแล้ว เดี๋ยวรอมา ถ้าเกิดถ้าเกิดเปิดเกาะเราก็ต้องรีบหลบอะนะครับบอกเลย เรียบร้อยครับมีคนโดนตบครับ อันนี้อะไรเนี่ยเซเลอร์มูนเหรอ ไม่มีมัมมี่มาเลยเฮ้ยนี่ไง แม่งมาแล้วไอสัตว์มันมาแล้ว แตก เกือบซวยครับเกือบไม่รอดครับเมื่อกี้ มาแล้ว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 เอ้ยใครปาระเบิด ยิงสุ่มทะลุแม่งเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ยิงมั่วครับตอนนี้คือยิงมั่วไปหมดอ่ะ อุ้ยเกือบ ตายกันนะเว้ย มาแล้ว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 อุ้ยเยอะจัด เฮ้ยหลบกันหืมเฮ้ยไม่โดนครับ ยิงยิงยิงเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วยิงไปเฮ้ยกระสุนหมด reload ครับเติมลูกได้ ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับเอ้ยข้างๆมาเหรอชิบหายแล้วข้างๆก่อน อย่างนี้ยังไงยังไงครับสิบห้าวิกูต้องรอดครับสิบห้าวิกูต้องรอดครับไปไกลครับอย่ามายุ่งกับกูเด้อ เป้านิ่งจัดเลยปืนเนี่ยผมยังชอบ ชอบก็เฮียแล้วกูตกแม่ yes ลงล่างก่อน สามวิโอ้รอดอยู่แล้วครับสบายสบายครับยิงสุ่มแม่งเลยไม่รู้อยู่ไหน ยิงสุ่มมั่วๆเผื่อโดนครับปรากฏว่าไม่โดนใครเลย แล้วห้องนี้หลายวินจัด ไปครับรีบวิ่งด่วนเลยถือมีดนี้ครับมีดโซนิกเบดนะครับเป็นมีดที่ถือแล้ว วิ่งไวนะครับบอกเลย น่าจะไวเท่ามีดแปดดาว แปดจุดห้า ดาวแหละผมไม่แน่ใจว่ะ แต่รอบนี้ผมเป็นมัมมี่เว้ยผมเป็นมัมมี่เว้ย ขอละกันตัวเนี้ยแตก ไปแล้วครับ ตอนนี้ห้องนี้คือคือยังไม่เจอเกรียนนะครับ แต่นี่คือตายหาหมด ก็ขึ้นไปดิครับโอ้โหแม่งติดชิบหายโอ้ยติดแล้ว ขึ้นไปขึ้นไป แตกหนึ่งแตกสอง แตกสองครับขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนปึ๊บมาแล้วจ้าน้องเฮ้ยจะตายกู เฮ้ยลงมา ตบไม่โดน ตายห่าเลยกู มีโอกาสตั้งหลายทีเฮ้ยเฮ้ยเกิดใกล้กันด้วยมาน้อง ปึ๊บเฮ้ยหลบได้อีกไอ้เหี้ย คุยเกือบแล้วเอ้ยเอาตัวไหนก่อน แบบวูบแบบวูบ ปึ๊บไม่โดนกูตายเลย <laughs> เหี้ยมีดแรงจัดเลย เสียนมีดซะด้วยเฮ้ยว่าไงวัยรุ่น มา เอ้ยเอาตัวที่มันในนี่ก่อนยิงกูก่อน ต้องตบให้โดนดิกู โอ้ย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 ตบไม่โดน โอ้โหแม่งเล่นมาตั้งแต่มัมมี่ปรับใหม่นี่คือตบโดนยากเหลือเกินเฮ้ยตบไม่โดน ปึ๊บปึ๊บหรือว่าเมาส์ผมไวไป ลดลงลดลงหน่อยตบไปง่ายโอ้แต่มันมันเร็วอ่ะ เฮ้ย มองไม่เห็นเลย ผมมองไม่เห็น ไปไหนแล้วโอ้โหแม่งเนียนจัด แอบหรือเปล่าไม่ได้แอบนี่หว่า เออแล้วผมมีระเบิดหมอกควันด้วยผมก็ใช้เนียนได้อะ เหลือแค่คนเดียวครับตอนนี้ อืม ไปไหนแล้ววะอ้าวมีแอบตรงนี้มามามาลงมาลงมาเลยเอ้าเป็นเฉย แสดงว่า มันมีไอเทมการตบมัมมี่ แน่นอนอยู่แล้วแล้วไม่มีปืนพกฮิวเลือดเลยตาย ปาแค่ลูกเดียวคือเป็นเลย ห้าห้าห้าบวก เอ้ยแล้วไปตายกันตรงไหนเนี่ย ข้างบนไม่น่ามีเดี๋ยวแค่คนเดียวนี่นะ แค่คนคนเดียว ไปอยู่ไหนกัน
มีดอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> ลองละลองละ
พ่อมึง
ลองละ <laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เป็น skin เพื่อนมันเป็น skin มีด
ตบตบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยแตก พวกบอกว่าฟันหมดไม่สนรู้ใคร
ฟันไม่เกรงใจกูเลยเวน
<laughs> ไม่เกรงใจกูเลย New เอ็ม สี่ ป่ะใช่ครับ ไปครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮียงจะบังอ่ะ
ครับ ห้องนี้โนอะไรบ้างวะเนี่ย
น่าจะบังอ่ะฟันแตก
จีจี เอจีบี
แต่หรอ
แอลบี เค ไฟดูด
ไอ้เหี้ยกูตายแน่
โอ้โหกูมองแล้วไม่เห็นเลยเฮีย ผมมองแล้วไม่เห็นครับตอนนี้ หลอนหลอนมากโอเคหายหลอนละกู มามีมาครับยิงไปเลย เดี๋ยวหาตัวไม่เจอไปไหนละ เฮ้ย โหระเบิดนิวเคลียร์ ดังจัด ยิงไปเลยครับยิงไม่โดนไม่เป็นไรตัวข้างหน้าก่อน เปิดกระสุนมากเลยเวลายิงว่าวเรายิงไม่โดนอะไรอย่างงี้ ยิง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 ซ้อนมาหลายๆตัวเลยชอบชอบชอบครับของชอบแตกหนึ่งครับ แตกสองครับ หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ เฮ้ยมีมีมามีมายิงยิง
เต่า
ทะลุไปเลยเฮ้ยโดนดูดไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วจะดูดผมทำไม เหลือสามคน สามคน อีกแล้ว ตัวเดิม อือหือมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ปาระเบิดใส่ดิ
โอ้แม่ง เจอระเบิดตัวนี้เข้าไปผมมองเลยไม่เห็นเลยครับ แล้วคือวิ่งไปไหนแล้ว ประเด็นอยู่นี้แหละ เดี๋ยวเจอ นี่เล่นซ่อนแอบกันใช่ไหม มีไหมตรงนี้ไม่ไม่ วิ่งหอ อ่าเหลือคนนี้คนเดียวแล้ว หาเลยเรียบร้อยแตกครับไม่รอด
เดินขวาไอ้เหี้ยมันเดินขวา
ทำไมห้องนี้เขาแบบว่า ดูคึกคักจัง
โดนแฟนเหรอ มันมีโดนแฟนเหรอ
คนนี้คุ้นๆนะคอมีก๊อตเนี่ยใช่คนที่เขาชอบ
เห็นมันสวนไป
เล่นบอมจีจีในห้องหมอมีปะเนี่ย
มันเอ๋อหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่เปล่าจะไม่ใช่น่ะแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยให้กูขึ้นหน่อยกูวิ่งช้า
เฮ้ย มัมมี่ยิงมัน ไปตรงกลางมาตรงกลางมาไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ววะ วิ่งมาโคตรเร็วเลยอะ ตกใจนะเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาเอาซองมาเล่นเลย
ร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปยังไปยังไปแล้ว มัมมี่มาโอ้โหโอ้โหเพื่อนแตกไอ้เหี้ยเพื่อนแตก ยิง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  มันพุ่งมาแน่อ่ะยังยังยัง เอ้ย เกือบโดนครับ
ทำไม
เอาซองมาเล่นหน่อย
นี่นี่คือแบบผมยิงสุ่มมั่วๆเนี่ยตรงกำแพงอะคือแบบ คือก็ยังไม่โดนอะเออ โอ้ด้านข้างมาด้านข้างมาเพื่อน
ช้า มึงไม่เห็นกู
ด้านข้างมา
ไอ้โง่
ยิงเลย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 
เฮ้ยสวย
โอ้ยิงทะลุมันจัดมันจัดเป็นรูปแป๊บนึง มามามาอีกมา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 
หมดไอ้โง่
อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบโดน เฮ้ย มาได้ไงวะเหี้ย ผมผมว่าผมไม่รอดว่ะ
เฮ้ยอย่าอย่ายืนบังเพื่อนนี่เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห yes เป็ด yes เป็ด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงกันตรงไหน ยิงไหนกันวะอยู่ข้างบนหอลงมาใครก็ได้ ไม่ลงว่ะ ไม่ยอมลงไม่ยอมลงเดี๋ยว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 รอก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบยังอ๋อโดนตบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่หอกันครับ ไปดูกันสิว่าไปหอแล้วจะรอดกลับมาหรือเปล่า อย่างน้อยก็ต้องตบได้อะไปโอ้โหเวลาจะขึ้นทีไรแม่งมีคนมาบัง ขึ้นไปเลยเพื่อนเอ้าเฮียกดกระโดดไม่ติด ปึ๊บกดกระโดดไม่ติดอีกแล้วขึ้นทางปกติดีกว่าเราอย่าไปโชว์เซียนสเต็ปเทพอะไรเลย หลบทีหลบที ผมมาแล้วครับ ตบโอ้โหเฮียนั่นแหละสวยเพื่อนสวยสวย ไปขอโอ้โหไม่ได้ว่ะผมจะตายแล้วตอนเนี้ย เลือดเลือดมีอยู่สองร้อยสิบข้างล่างข้างล่างข้างล่าง อุ้ยไม่ตายโอเครอบสองครับ แต่คนที่ใส่เลือดมาเยอะจัด <laughs> ตรงนี้ โอ้ไม่ไหววะโอ้โหเลือดมันอยู่แค่นี้ตาย ทำไมใช้บอมจีจีไม่ได้ห้องมันปิดบอมหรือเปล่า
บอกเขาโนไงเพื่อนรัก
ห้องมันปิดบอมใช่ไหม
ไม่ได้โมมันเรียกไม่ได้เลย
อ๋อห้องมันปิดบอม
มันปรับไงเพื่อนรัก
<laughs> นี่ไงเข้ามาเข้ามาถามหาบอมจีจีเลยชิบหาย
ใครพูด
เออเขาห้ามไงเพื่อนรัก
โอ้แม่งเอ้ยปาระเบิดมากูมองไม่เห็น ไอ้ข้างหลังแม่งเป็น
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ถึงว่ะ
ยิงมัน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 แตก
เฮ้ย
แล้วคือปืนผมมีเอฟเฟกต์เหมือนเป็น
มึงไม่ตื่นมา
เป็นอะไรวะ ประกายไฟตรงปืนเห็นปะ
กูไม่มีตังค์อ่ะไอ้เหี้ย
เหมือนแบบเวลาลูกหมูเขา
ใครก็ได้
กูมีแต่
เจียเหล็กอะ
กดฮิวให้หน่อย
ทีเอ็กม่วง
อธิบายไม่ถูก อ้าว what the fuck ตั้งกำแพงมาเพื่ออัดตัวเองเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลใครมีปืนปืนฮิวบ้างอ่ะ
แม่ง
กดฮิวให้หน่อย
เกือบเกือบเกือบ
ได้ได้ได้เอาไป
ใครมีปืนพกฮิวฮิวเลือดให้หน่อย ผมไม่มีว่ะ ไม่ได้พกมา มีอยู่แค่นี้แหละ เมียวมี่ครับเมียวมี่กบฏ
ใครวีอ่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
เฮ้ยเห็นนะ
ยิงผมมั่วๆเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแตก
กูรู้ว่ามึงแอบตรงนั้นออกมา
มีคนแตก มีคนแตก
ไอ้
เย้ย ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ ใช้ปืนอะไรเล่นวะน่ะอุ้ย
มารวมหอมารวมหอเร็ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิงกู ไปไกลไปไกล เอ้ย
รับทราบกำลังไป
เกือบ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  เดบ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 เด
เฮ้ยเปิดฮิวให้หน่อย
เฮ้ย
ฮิวให้หน่อยเร็วเร็ว
ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยว่ะ นั่นไง ยิงเลยลงไป
อืม
ลงไป อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกู
กูมีแต่กูไม่ได้เอามาว่ะ
มีปืนฮิวไหม
ไปแล้วไอ้เหี้ย
มีมีมี
ไอ้เหี้ยทำไมมีด
ไปแล้วไป
ไหนไหนเอาเอามา
ไอ้
แล้ว
ฮิวหน่อย
เฮ้ย มาจากไหนไอ้สัตว์
เรื่องหมา
มาแรงจังวะเฮ้ย
หืม เดี๋ยวเดี๋ยว มันตามมาแน่ โอ้โห ตามมาเต็มเลยว่ะ
ทำไมมีดไอ้ที่หนึ่งมาแรงจัง
ของจริงจัดเอ
ไอ้เหี้ย
วะเพื่อน
แสงแม่งบางตาย
้ย ไปไปไปอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้กระสุนผมใกล้หมดแล้วว่ะ
กูอยากรู้ว่ามีดไอ้ที่หนึ่งมันแรงจังวะ
มาใช้นี่เลยแล้วกัน มีด มีดตัวแรงของเรา ข้างบนทรงไม่ค่อยดีว่ะ เหมือนมีมัมมี่ มัมมี่กระโดดลงไปหมดแล้ว
เล่นปิงเล่น
จะทำการ
ไอ้สัส
ปิงเนี่ย
ปาระเบ
โนมีดหิมูเหี้ย
ด มัมมี่มันต้องวิ่งผ่านผมนั่นไงผมว่าละ วิ่งผ่านไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ วิ่งผ่านไปแล้ว วิ่งผ่านไปแล้ว
ไปเอาไอ้ที่หนึ่งก่อนไป
ใช้เนียน ใช้เนียนได้ชั่วคราวนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่รอดนะเนี่ย เออเดี๋ยวนะคนนี้เขาอยู่ไหนนะคอบิกอนเนี่ย
ไอ้สัสเขาโนมีดทองไม่ขับบ้านหรอก
ห้องมโนเฮียนี่เขาก็เกรียน เกรียนแหลกหมดเลย โอ้โหมัมมี่ตัวนี้มาจากไหน
ใครรู้
แวบูแวบูผมขอหน่อยละกันวัยรุ่น
เสียเวลา อ้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววะมาแล้วมาแล้ว
เสียเวลาเหี้ยอะไรไม่ดูดกูเว
มาแล้วมาแล้วโอเคไม่ตามไม่ตามก็ดี
เวที่ไม่ดูดตัวไอ้วนเนี่ย
ช็อกบอมดีกว่าน้อง
มันต้องหายกันมาถือว่าหายกันมาพวกมึงดูดกูวิ่งนี่ไง
เดี๋ยว มีดไฟกับ มีดไอตัวเนี้ย อันไหนมันแรงกว่ากัน
ว่ามันหายกันแล้วนะเว้ย
มัมมี่ขึ้นมาแล้ว รอรับเลยครับ หนึ่งสองสาม
ไอ้ควยเอ๋ย
ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร ทำอะไร ชาร์จ ฟัน เอาล่วงแล้ว อุ้ยกล่องกระสุน
เฮ้ยมึงไม่ไปเอาไอ้หมูป่ะไอ้หมูอยู่ไหน
นี่แหละที่ผมอยากได้ นี่แหละ นิ่งๆไว้ คือคือไม่มีใครสนใจผมเลยตอนเนี้ย
โอ้ย เกินเกินเกิน
จริงๆ ไม่มีใครสนใจผมเลยวะ
เกินว่ะเกินว่ะกูได้เกินเฮ้ยไอ้หมูอยู่ไหนมึงไปไล่หมูดิ
สนใจแต่ สนสนใจแต่ตัวนู้นกัน เอ้า วิ่งมาจากไหนวะ ตอนแรกก็ไม่มีนี่ คนนี้เขาก็ เกรียนเต็มระบบ
เม็ดละห้าร้อยโดนหัวเม็ดละพันห้า
ไปครับ
บอกเลยกูเนี่ย
ปึ๊บเอ้า กระโดดไม่ติด
ถ้าใส่กันโซ
มันโปรล็อกหรือ
กระโดด
เอแม่ง
เปล่า
ไม่ติด ไม่เป็นไรครับ
แม่งเม็ดละสองพัน
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เฮียโดนกูนัดเดียวตายได้ไงวะ
เฮ้ย กระโดดไม่ติดอีกแล้ว ขึ้นไปใหม่ครับขึ้นไปใหม่
มึงไม่รู้หรอว่ามันยิงมัมมี่แรงที่สุดเอาบาร์
โอ้แล้วผมเป็นมัมมี่ด้วยทุกคน
สมัยก่อน
ปึ๊บ อุ้ยตบไม่โดนไอ้เหี้ย โดนลุมเลย
สมัยกูเล่นอ่ะ
พอจะตบพอจะตบก็กลายเป็นว่า แม่งกระโดดชิบหายกระโดดหลบแม่งรู้ด้วย มา
ใช่ใช่ใช่
อีกซ้ายค้างเลยจังหวะนี้
ของกูนี่ถาวรตั้งแต่สมัยมันเป็นโปรห้าเก้าเก้าอ่ะ
มาแล้วจ้า น้องชาย หัวแตกไปที่นั่นแหละสวยครับ นั่นแหละครับ สวยครับแตก <laughs> หมดตี้วะหมดตี้วะ เออ แล้วปืนบาร์มังกรนะพูดถึงอ่ะผมเห็นไอคอมิกอนมันเล่นหรือเปล่า มันเป็นปืนที่แบบว่ายิงยิงมัมมี่แรงนะปืนตัวเนี้ยโคตรดี พอๆกับปืนพวก War Hunter Thunder เลยมั้ง แต่ เดี๋ยวกี่คนห้าคนนะครับปาขึ้นข้างบนเลยด่วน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 
ไปไปไปเดี๋ยวกูทำท่าวิ่ง
มาแล้วอุ้ย
เราจะตีไหนกันเนี่ย
เกาะไม่มีว่ะ ชิบหายแล้วต้องตายอย่างเดียวต้องตายอย่างเดียวแต่กูไม่ตายนั่นไงตาย เกิดใหม่เลย
ไม่เอ้ยถ้ากูมีกดเอ็กนะได้ละ
แล้วเกิดใหม่นานด้วย
เฮ้ยมึงอย่าดิ
เกิดใหม่นานจัด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยังมีเวลาเหลือเยอะครับ ไปเลยครับผม อยู่ไหนกัน ปาระเบิดลงมา มีตกมาบ้างหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะมี เอ๊ะผมมองไม่เห็นโอ้โหเดาไม่ถูก ลงชั้นล่างเฉย ขึ้นไปครับ อ่ะมีหนีไปแล้วมีหนีไปแล้ว
เฮ้ยใครกดให้กูวะ
ขอเข้าไปได้ไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เลือดเลือดมันไม่ลดไม่เลือดมันไม่ลดมันกดจีมันกดจีมันกดจีแล้วมัน
ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อย เรียบร้อยแตกครับ แตกครับ ข้างหลังมี เอ้ยเอามัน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 
โอ้ยเลือดไม่ลดเลยกดจีมาเนี่ย
อุ้ยโหล่วง เหลือสองคนครับอีกสองคน เหลือหนึ่งคนครับ ไอชุด ซานต้าใช่ไหมคริสต์มาสอ่ะมันไปไหนแล้ววะ หรือว่าอยู่ข้างบน เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้เดี๋ยวดูก่อนดูเชิงก่อน รอก่อนรอก่อน กระโดดลงล่างไหมหรือว่า ตรงนี้ ต้องดักเว้ย ไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนกันแล้วตรงนี้ไม่มีเลย อย่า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  อย่าปล่อยให้รอด อย่าปล่อยให้รอดครับแค่ตัวเดียวแค่คนคนเดียว ไม่มี ไปไหนวะ หาแป๊บ
เหี้ยเอ้ย
อยู่ไหนเนี่ย เอาฆ่าตัวตายเฉย <laughs> จนมุม จนมุมจัด
ก่อนที่กูเล่นแบบ
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับ
ตกแล้วตาย
หมด
คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็
หมดโค้ดอะ
เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ